สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ อี พี ที่สองร้อยหกสิบหรือสองหกศูนย์มาแบ่งปันนะคะหนึ่งเซตจะมีห้ากระถางนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง ในหนึ่งเซตก็จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะ เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดเนาะ ปูลงคลิปวันที่สิบหกพฤษภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งให้วันศุกร์ที่สิบแปดพฤษภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามมาสั่งซื้อกับปูได้เลยเนาะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ก่อนไปดูแต่ละเซตเนาะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีมาแนะนำนะคะ หนึ่งชุดจะมีสี่ตัวจบครบในชุดเดียวนะคะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซตก็บวกเพิ่มไปอีกแค่เจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าแค่ผลิตภัณฑ์ก็ หนึ่งชุดโอนเก้าสิบไปทางหนึ่งร้อยนะคะ สุดคุ้มเลยก็จะอยู่ที่สามชุดสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นเล็บมังกรนะคะ เล็บมังกร นี่ ไซส์ประมาณนี้เลย เล็บมังกรนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นราศีพฤษภนะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ตับราศีเนาะ เป็นบอนกาบนะคะ มีสองต้นในกระถาง กระถางที่สามก็บอนกาบเป็นพรสวงนะคะ บอนกาบนะคะ พรสวงนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่เป็นเล่าปีนะคะ เป็นไม้เก่าเนาะ วันส่งใบนี้อาจจะเหลืองนะคะ เดี๋ยวปูตัดออกให้เนาะ เล่าปีนะคะ โตมาก็จะกัดกัดหน้าออกมานะคะ กระถางที่ห้าจะเป็นประชาคู่กับสุนทรภู่เป็นไม้เก่าทั้งคู่นะคะ สามารถปลูกเป็นกอรวมกันได้เนาะ เพราะว่าโตมาหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สามารถแยกชื่อได้หรือท่านไหนอยากจะแยกปลูกก็ได้เลยนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อกันไว้สักเซตสองเซตเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้มันขายไปแล้วนะคะ เซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น ริมขอบฟ้านะคะ แม่หนึ่งลูกหนึ่งเนาะ ก็ด่างทั้งแม่และลูกนะคะ นี่ อัพไซส์ได้เลยนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นจันทโครบคู่กับอุ้มทองนะคะ สองตื้อขอโทษค่ะ สองชื่อสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ เป็นไม้เก่าเนาะ จันทโครบนะคะ ชอบแดดได้แดดก็จะกัดหน้าออกเป็นสีชมพูนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามพรณพันธ์เป็นบอนกาบนะคะ โตเต็มที่สีก็จะเข้มจะดุกว่านี้นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทราปตีนะคะ ไม้สวยตลอดกาลนะคะ ไม้ตัวนี้ นี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นตับเดือนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ฟอร์มสามต้นเลย ถ้าไปเลี้ยงนอกตู้ได้แดดก็จะเริ่มกัดเป็นสีชมพูมาสวยนะคะ เป็นไม้ออกใบกลมเนาะ นี่ เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเป็นไม้เก่านะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน กระถางที่สองหนุมานครองเมืองนะคะ ก็ไม้เก่าเหมือนกันนะคะโตมาตัวนี้สวยมาก นะคะใครได้ไปเอาไปเลี้ยงตอนนี้ ได้ความสวยตอนโตนะคะ กระถางที่สามจะเป็นยักษ์นินระเอกนะคะนี่มีสองต้นเลยต้นนั้นกำลังกำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ ยักษ์นินระเอกโตมาก็จะหน้ากัด สีกัดลายมาเหมือนกันนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นสีปาดไม้เก่านะคะโตเต็มที่ก็จะพื้นก็จะเริ่มออกแดงเหมือนกัน เป็นไม้เก่าใครเคยเลี้ยงก็จะรู้นะคะนี่สองต้นนะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นสุดสาครบอนกาบป้ายนะคะป้ายชมพูเข้มแบบนี้ เป็นฟอร์มสองใบนะคะนี่ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเทราปตีเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเทราปตีนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นตับเดือนนะคะเดือนมกราคมชอบแดดได้แดดก็เนี่ย ใบใหม่ก็จะกัดหน้ามาเข้มนะคะนี่ มกราคม กระถางที่สามจะเป็นหลวงปู่ขาวคู่กับแหลมทองนะคะบอนกาบทั้งคู่มีสองต้นสองชื่อนะคะ สามารถแยกปลูกได้นะคะให้โตอีกนิดนึงเนาะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ ดูหลอดใหม่ก็ด่างนะคะมงกุฎจักรพรรดิกระถางที่สี่ กระถางที่ห้ายุทธหัตถีเป็นฟอร์มสามต้นเลยนะคะเอาไปแยกปลูกก็ได้นะพอโตมาใบเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ โตเต็มที่ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเนี่ย เริ่มออกเป็นสีชมพูนะคะไม้เก่าเนาะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็น สีพนมมาศนะคะไม้ด่างใบกลมนี่นะคะ สีพนมมาศกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพรหมพิมานนะคะป้ายทุกใบนะคะเนี่ย ฟอร์มสามใบนะคะพรหมพิมาน กระถางที่สามแหลมทองนะคะบอนกาบด่างนะคะด่างตรงกาบเนาะเป็นทรงถ้วยนะคะ โตมาก็จะกัดสีออกมานะคะ กระถางที่สี่สยามพหุรงค์นะคะ เป็นตัวแผงเนาะถ้าไม่แผงก็คือจะเป็นสีแดงนะคะนี่แผงออกมาก็จะเป็นสีอ่อนๆออกไปกลมแบบนี้นะคะ สยามพหุรงค์กระถางที่ห้าจะเป็นง้าวกวนอูคู่กับเทพสายรุ้งนะคะมีสองต้นสองชื่อ ในหนึ่งกระถางนะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงส์ดรุณนะคะเนี่ยใบใหม่ๆออกมาคือกัดสีกัดหน้ามาแล้วนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมง มงกุฎราชันไม้ด่างนะคะอันนี้ใบใหม่เนาะ นี่มงกุฎราชันนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามศิลาหุ้มทองมีสองต้นนะคะ ใบนี้มันเป็นด่างเหลืองมานะคะ อาจจะไปแผงสวยที่ใครก็ได้นะคะนี่ ศิลาหุ้มทอง กระถางที่ที่สี่เดือนมีนาคมนะคะกระถางที่สี่ มีนาคม กระถางที่ห้าพรหมพิมานนะคะหลอดใหม่มาแล้วนี่นะคะป้ายสวยๆเลย เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นอสงไขยนะคะป้ายสวยๆเลยหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ อสงไขยนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นณชนแดนนะคะไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะเป็นไม้ด่างเนาะ ก็อันนี้ก็จะด่างมาประมาณนี้ด่างปะปลายนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแววมยุรานะคะสองใบหนึ่งหลอดนี่ตัวนี้ก็ชอบแดดได้แดดก็จะกัดเป็นชมพูนะคะ กระถางที่สี่เดือนมีนาคมนะคะฟอร์มสองใบนะคะไซส์โตเหมือนกัน นี่นะคะ กระถางที่ห้าอุ้มทองเป็นฟอร์มสามต้นในกระถางนะคะไม้ใบแข็งก้านแข็งเนาะ นี่นะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงดารุณนะคะเป็นฟอร์มสองใบหนึ่งหลอด นี่นะคะหงดารุณกัดสีมาแล้ว กระถางที่สองขุมทองนี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะ กัดสีแดงมาสวยมาก กระถางที่สามเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองนะคะไม้ใบกลมสีเข้มนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะเป็นมงคลนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะอันนี้ใบใหม่ล่าสุดก็ด่างมาอย่างนี้อันนี้ใบล่างๆเนาะ นี่นะคะก็ไม้ด่างเนาะธรรมชาติของเขาก็สลับกันด่างบ้างไม่ด่างบ้างนะคะนี่ เป็นธรรมชาติของไม้ด่างนะคะคือถ้าไม่ด่างมันก็จะไม่ด่างเลยสักใบเนาะสำหรับตัวไม่ด่างนะคะอันนี้ด่างนะคะ เกาะเกร็ดเป็นตัวเจนหนึ่งนะคะกระถางที่ห้าพรนับพันเป็นบอนกาบนี่สีเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะพรนับพัน เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะเป็นเซตบอนเก่าเนาะกระถางที่หนึ่งจะเป็นยักษ์นิลเอกคู่กับจังหวัดกระบี่นะคะยักษ์นิลเอกโตมาสวยมากนะคะ กับกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพายแก้วนะคะกระถางที่สองเป็นพายแก้วนะคะ กระถางที่สาม เป็นหริพุนชัยนะคะกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นชมพูพานคลองเมืองเป็นฟอร์มสองใบนะคะ ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า องคุลิมานไม้ใบแข็งก้านแข็งสีเข้มๆแบบนี้นะคะ องคุลิมานนะคะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบ กระถางที่หนึ่งจะเป็นต๊กโตฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ต๊กโตนะคะ ไม่ใช่ตุ๊กแกก้านดำเนาะ ต๊กโตภาษาเหนือก็คือตุ๊กแกนะคะ แต่เขามีคนละชื่อ คนละหน้ากันเลยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ทศยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ความสวยมาตอนโต ตอนนี้มันยังมองไม่เห็นเนาะ ต้องรอเขาโตอีกนะคะ ก็จะกัดหน้ากัดสีมานะคะ กระถางที่สามจะเป็นขุมทองนะคะ หน้าก็เริ่มกัดแล้วเนาะ นี่นะคะ ขุมทองกระถางที่สาม กระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นเทราปตีเป็นหน้าแผงนะคะ หน้าแผงก็จะออกเป็นขาวนะคะ นี่ หลอดใหม่นะคะ เทราปตีแผงนะคะ กระถางที่ห้าจะเป็น เทพหลงฤดูนะคะ บอนกาบด่างนะคะ เทพหลงฤดูนะคะ กระถางที่ห้าเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทราปตีแผงนะคะ มีลูกโผล่มาแล้วหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ใครชอบหน้าแผงนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นประชาไม้เก่านะคะ โตเต็มที่ก็พื้นชมพูกระดูกขาวเนาะ ลูกก็โผล่มาแล้วนะคะ ประชานะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นแก้วมังกรนะคะ หน้าด่างๆเปื่อๆแบบนี้เนาะ แก้วมังกรนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตัวนี้ก็ชอบแดดเหมือนกันนะคะ ณเมืองจันทร์กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าดวงใจทศกัณฐ์ไม้ด่างใบกลมนะคะ กระถางที่ห้า นี่นะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น หนุมานขัดสมาธิ คะกันนะคะหนุมานกับไม้เก่าเนาะมีสองต้นในกระถางนะคะ ขัดสมาธินะคะ นี่นะคะหน้าสวยมากเอาไป up size ได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นถวายแหวนเป็นฟอร์มสองใบหนึ่งหลอดนะคะหนุมานถวายแหวนนะคะ กระถางที่สามทศกัณฐ์นะคะเนี่ยในหน้าเริ่มกัดมาละ ทศกัณฐ์นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่สีปาดฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะสีปาดนะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็น สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง เซตนี้สามารถอัพขึ้นกระถางแปดเก้าสิบได้เลยนะคะเซตที่สิบสองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสามตัวนี้ก็กระถางที่หนึ่งก็ขัดสมาธินะคะนี่ใบใหญ่ละ มีลูกมาหนึ่ง นี่นะคะนี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นเชิญธง ดูแล้วเป็นสี่ต้นเลยนะคะอันนั้นยุบไปกำลังขึ้นหัวก็อาจจะนิ้วโป้งเนาะนี่นะคะอันนี้สองต้นนี้เป็นฟอร์มหนึ่งใบหนึ่งหลอด นี่นะคะรวมแล้วก็น่าจะสามสี่ต้นเลย เชิญธงนะคะกระถางที่สองกระถางที่สามองคุลิมานนะคะไม้เก่านี่ กระถางที่สี่ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ฟอร์มสามสามใบเนาะอันนั้นมันกลางละนี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า ในม่านปืนยาวเนี่ยยังกัดไม่สุดนะคะต้องโตเต็มที่ก็จะกัดแดงสวยเลย นี่นะคะสองใบหนึ่งหลอดก็จะกลางแล้วเหมือนกัน เซตที่สิบสามนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลยนะคะสิบสามเซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ